สอนวิธีปรับ ตั้งน้ำนะครับ ทีแรกเราก็เปิดตู้มาครับ ตัวนั้นนะครับ เปิดฝาครับแล้วก็ เปิดตัวล็อกนี้ครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ มันก็จะมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มโหมด up down ครับ สามปุ่มนะครับปรับที่ตรงนี้นะครับ เราจะตั้งน้ำนะครับ กดที่ปุ่มโหมดก่อนครับหนึ่งครั้งครับ มาดูที่ข้างหน้าครับ มันจะขึ้นเป็น พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้จะตั้งน้ำให้ มากน้อยนะครับ ก็มากดที่ โหมดอีกทีครับ ปุ่มโหมดอีกทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นเป็นศูนย์ห้านะครับปริมาณน้ำโรงงานเขาตั้งมาประมาณนี้นะครับ เราก็ถ้าจะให้มันเยอะขึ้น เราก็มากดที่ ปุ่ม up นะครับอีกทีหนึ่ง ครับ up up นะครับมันจะมี อยู่ปุ่มที่ปรับขึ้นลงก็คือ up ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ดาวก็ลดลงนะครับ กดไปที่ up เพิ่มไปหนึ่งครั้งครับ มันจะขึ้นเป็น พี ศูนย์ หก นะครับ คือปรับน้ำเพิ่มครับถ้ามันยังไม่พอก็เพิ่มไปอีกครับ กดอัพเพิ่มไปอีก ก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด นะครับ พอได้แล้วเราก็ มากดที่โหมดเลยครับ หนึ่งครั้ง สองครั้งครับก็คือบันทึกแล้วครับ ค่าน้ำก็จะบันทึกไว้ สถานะก็จะเป็นเวลาเหมือนเดิมนะครับการบันทึกนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำเยอะเกินไป เราจะปรับลดลงมาก็ เข้าตรงโหมดเดิมนะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง เหมือนเดิม ครับก็มากด ที่โหมดครับหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วมากดที่โหมดอีกครั้งหนึ่ง กดที่ปุ่มโหมดนะครับอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเข้าไปที่เมนูเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ศูนย์เจ็ดนะครับ มันเยอะเกินไป เราก็จะลดเป็นศูนย์หกนะครับ ก็กดที่ดาวนะครับ หนึ่งครั้ง น้ำก็จะลดลงมานะครับก็จะเป็น พี ศูนย์ หก ทีนี้ก็ออกทำเหมือนเดิมนะครับ กดโหมดสองครั้งนะครับหนึ่ง สอง ก็จะทำการบันทึกแล้วครับ ครับก็จะเป็นเวลาสถานะปกตินะครับ ก็การตั้งน้ำก็มีเท่านี้นะครับ เอ่อ ใช้งานได้เลยครับ